ลืมกินผัก
แม่แม่ใส่ให้หน่อยสิ
ใส่อะไรคะ ขอไม่เป็นไรค่ะ ขอน้ำแข็งอีกแก้วหนึ่งนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรลูก
แม่ขอเทได้ไหม
ยังไง อยู่อย่างนี้
นี่นะคะ
ระวังแก้วหล่นนะคะ เข้าใจไหมลูก แล้วก็ล้างมือนะ เข้าใจไหม
แม่สวยอยู่ด้วยนะ
ระวังแก้วตกลูกเอาเข้ามาอีก
พ่อหา
ครับ
ได้
ใช่
เย็นหน่อยค่ะ
ยูแก้วจะตกแล้วลูกเอาเข้ามาอีก
ว้าว กินข้าวหรือยังอ่ะลูก เล่นอยู่นั่นล่ะ
กินที่โรงแรม ข้าวผัด
ในมื้อเที่ยงแล้ว
เพิ่งกินเมื่อกี้
กินไข่ด้วยครับ งำๆแล้วโอ้ย
เอา ยูจินกี่ขวบคะพี่ถาม
กลัว
ทำมือให้พี่ดูเลย
พูดขาหรือยัง
สามขวบแล้ว
พูดขาหรือยัง
เดือนอีกสองเดือน
พูดขาหรือยัง ยังเหรอ
อุ้ยเหม็นนะ
ได้ได้กลิ่นกระเทียมได้กลิ่นแบบว่าอะไรแปลกๆก็เลยดมดู
เขาเก็บร้านแล้วยัง อุ้ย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  ระวังแก้วตกลูกไม่เอา
จึงอย่างฮุกลูกแบบนั้น
กลัวแตก
บอกเขาดี
มันกินอ่ะ กินด้วยกันมันจะได้หมดหมดได้สองถ้วยดีกว่าเหลือ
ๆเมื่อกี้ไม่ยอมขา
ดีกว่าเหลือ
ของเราก็มีนะ
ทีนี้
พระ
จ๋า ใช่ เขาอยากกินด้วยอ่ะ เอาไปเถอะ ไม่ต้องคืน เออจากการเออ เออ เออ
อุ้ยเจ็บ
<laughs> ทำปากน่ารักมาก
แม่ค่ะคงที แม่อยากค่ะคง
ไม่อยากเข้ากล้อง
พ่อ
พ่อเหรอ
แม่
พ่อก็ไม่เข้าหรอก พ่อก็ไม่เข้าก็ได้หรอก
ที่ร้านใส่น้ำเปล่าอยู่
เข้าก็ได้หรอก หรือจะไลฟ์สดคนเดียว
แม่อยากเป็นคนท่านคุณท่านเปิดแล้ว
อ่ะงั้นบอกพี่คิดตังค์เลยค่ะ เรียกพี่ขานะ
พี่ขา
พูดดังๆลูก
เรียก
<laughs> เขินเขิน เดี๋ยวบอกว่าเก็บตังค์หน่อยค่ะ
เดี๋ยวแม่เรียกให้อายุบอกเก็บตังค์นะ
เดี๋ยวจะพูดว่าเก็บตังค์หน่อยค่ะนะ
น้องคะ
พูดขาด้วยนะ
น้อง
ตั้งเลยค่ะ
เก่ง
อุ้ยอะไรอยู่บนหัวแม่
เออ น่ารักพี่เก็บ
เฮ้ยปลาหมึก เมื่อกี้มีปลาหมึกสีชมพู
ไม่ใช่ปลาเมอ มันคือมันคือปลาจ้องม่อง
อืม
ตาจังมั่ง
<laughs> ปลาจ้องม่อง สแกนนะ ไหนนะ
เอากระดาษออก
อ๋อ
เอาใส่ถุงให้พี่หน่อยนะ อ่าน้ำจิ้มก็ แล้วก็ติ่มซำ
เออเออเออ
เหรอไม่รู้เหรอว่าไม่พูดอะไรที่โรงแรมอ่ะ
เดี๋ยวบอกว่า
พูดอะไรที่โรงแรมคะ
ไม่ได้แบบว่าบอกไง
บ้าบอกว่า
โอ้ยปลาหมึก
หนูยุ้ยรักป๊าป๊าที่สุดในโลก
ใช่แต่ว่ามามีจะอยากกินไอติม
อ๋อ
อ๋อ
นี่ว่ามีไอติมเลยที่เนี่ย
ที่นี่ไม่มีหรอ
ก็มี
อ๋อทำไมไม่มีหรอ
เพราะว่าเพราะว่าเขาเขาเอาค่ะ เขาเขาเขาบอกเขาบอกบอกว่าหมดแล้วค่ะไอติม
อ๋อ แล้วเราจะต้องไปซื้อที่ไหนคะทีนี้
เซ็นทรัล
อ๋อ
ไอเซ็นทรัลเปิดแล้ว
นู่นตัวอะไรมาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะไก่กับกับ เอ้ยลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบลูกไก่
แม่ เขาบอกอีตีเขาก็เปิด แม่ไปไหม
ไปไหนคะ ไปเซ็นทรัลเหรอ
ไม่ไปดีกว่า
นี่
ไปจี
นู่นตัวอะไรนู่น
อืม
ขอบคุณค่ะ
แม่คะ อยากไป เซ็นทรัล
ป๊าป๊าเขาคิดค่ากระเทียมด้วยนะ ลูกเล่นละ
อืม
เอ้ย เอ้ย
บอกไปยัง น้องคิดค่ากระเทียมด้วยนะยูจินเขาเท อ๋อขอบคุณค่ะ ป๊าป๊าถ่ายใจ
เพราะเธอคือดวง
แม่คะ
ค่ะ
หนูอยากไปเซ็นทรัล
ครับ อันนี้ครับ
ไปทำอะไรคะ
เอาถามไปด้วย
ไป เล่นของเล่น
จริงหรือเปล่าคะ
เล่นกับใครครับ
เล่นเล่นกับป้าป้า
งั้นไปเซ็นทรัลหาดใหญ่นะจะได้พาพี่เจนพี่ลีมาเล่นด้วย
ว้าว
จะไปเซ็นทรัลไหน
ว้า
เซ็นทรัลของยูยูยูมีเซ็นทรัลด้วยเหรอคะ
เป็นเรื่องของโยโย่ ใช่
ป๊าป๊าบังกล้อง
อ้า
อุ้ยแม่น่ารัก
ไม่น่ารัก
อ้าว
น่ารัก
ยูน่ารักลูก
อยู่น่ารักที่สุด
เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวอะไรจะขึ้นบนหัวใคร อ้าหัวแม่ อ้าหัวแม่
อ่าหวายุแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
หัวใจ
เฮ้ย จะมีปลาหมึกบนหัวยูอีกไหมคะ อุ้ยยู
โอ้
เอออู้เออ <laughs> ขอบคุณค่ะเธอ
แม่คะอยากไปเซ็นทรัล
อ่า
เฮ้ย อยากไปเซ็นทรัลอ่ะ
โอเคแม่ไปจี
พ่อก็ไปเอารถมาขี่ Are you ready?
แล้วเรา
อุ้ยอะไรบนหัวแม่อีกแล้ว
แม่เห็นหัวนกที่
เดี๋ยวไปล้างมือด้วยนะคะ โอเคไหม ลองดมดูมีกลิ่นกระเทียมไหม
ไม่
อุ้ยอะไรอะยูรุ่น
แม่คะ ดูข้างล่างอยู่ไหน
น้องถามว่าอะไรนะคะ
ห้องน้ำ
อ๋อ จะล้างมือ ร้อยเว้ยทำเองแล้วด้วย
อ้า
บ๊ายบายค่ะ
เข้ามาไปกินกันต้องไปกินท่านก่อนแม่
มาสิคะ
เราบอกว่าไปกินท่านก่อน
one
ไปกินท่านก่อนสิ ไปกินท่านก่อนสิ
ก่อน
ไม่ต้องก่อน
อ๋อไม่บอกไม่ไป โอ้ โอเคค่ะ